มวยปล้ำอาชีพญี่ปุ่นเริ่มต้นหลังสมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง โดยได้รับอิทธิพลจากมวยปล้ำอเมริกัน แต่ได้ผสมผสานเข้ากับศิลปะการต่อสู้หลากหลายแขนงและวัฒนธรรมญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นจูโดหรือคาราเต้เข้าไปด้วยทำให้เกิดเป็นรูปแบบที่ดุเดือดและเข้มข้นยิ่งกว่า จุดเด่นของมวยปล้ำญี่ปุ่นคือจะให้น้ำหนักกับการเป็นกีฬาต่อสู้มากกว่าการแสดง โดยนักมวยปล้ำจะมีการซัดกันจริง เจ็บกันจริง และแพ้ชนะกันจริง ๆ ทำให้มีเสน่ห์ ดราม่า และความน่าตื่นตาตื่นใจที่ยากจะหาใครเทียบ แต่ถ้าพูดถึงมวยปล้ำญี่ปุ่นที่ว่ากันว่าโหดดุเดือด และเข้มข้นที่สุดต้องยกให้โจชิโปรหรือมวยปล้ำอาชีพหญิง ที่เริ่มได้รับความนิยมในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กับคู่หูซูเปอร์สตาร์แจ็คกี้ซาโตะและมากิอุเอดะหรือที่รู้จักกันในนาม Beauty Pair และก้าวเข้าสู่ยุคทองในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่มีนักมวยปล้ำหน้าใหม่ที่โดดเด่นแจ้งเกิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจากัวโยโกตะหรือคู่หูครัชกาลชิคุสะนากาโยะและไลโอเนสอาสึกะที่แฟนๆมวยปล้ำหลายๆคนทั่วโลกยอมรับกันว่าเป็นคู่หูมวยปล้ำหญิงอันดับหนึ่งของโลกตลอดกาลแต่เมื่อพูดถึงบุคคลที่ว่ากันว่าเป็นสัญลักษณ์ของยุคนั้น และเป็นผู้ที่ยกระดับการแสดงและความเข้มข้นของมวยปล้ำหญิงจนเรียกได้ว่าปฏิวัติวงการเลย นั่นก็คือราชินีแห่งวายร้ายดัมเปอร์มัตสึโมโตะ